เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับโหมด Arena โหมด สอง สอง ที่ทำให้คนเล่นต้องถอดสมองเล่นกันเลยทีเดียว มาว่ะ แจ็คโชแกต โอ้โห คอมนี่ meta ครับผมบอกเลย รับประกันได้ รอบแรกเจอเป็นอาริสตากับเวลคอส เอาละจังหวะนี้ พร้อมเปิดออกมาละ มาเลย เปิดก่อนเลย อือหือโดนชนไง อันนี้มันชอบชน โอ้โห กระทิงดุ กระทิงดุ ไม่ใช่กระทิงมันเป็นวัวนี่หว่า นะครับ จังหวะนี้ นี่ ขโมยยา ขโมยยากินผลไม้ พวงไง เฮ้ย อือหือ ตันไม่ทัน เราใส่ เราใส่ก่อน เฮ้ย อือหือ ตันมาดีวัว เราใส่อีกที เวลคอด เวลคอดไปไหน เฮ้ย โอ้โห ปลาหมึกอวกาศ หนีไปแล้ว อ๋อไอ้วัวไม่ได้ดิ อย่ายก ไม่ตายเนาะ ปลาหมึกทะเลไปแล้ว เฮ้ย ปลาหมึกอวกาศ เฉย หมายวัว จุก นี่ไง เฮ้ย ตียา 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 หนึ่งที เอาเฮ้ย โอกาสไปแล้วครับ นอกวง เข้ามาได้อยู่ เรียบร้อย อืมรอบแรก ถอดสมองเล่นของจริง โดดใส่อย่างเดียว โอ้ มีการอะไรมากไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่านะ ตีเร็ว ดีสุด รอบที่สองครับ เจองูกับหนูอยู่ด้วยกัน ให้มันอยู่ด้วยกันได้ไงวะเนี่ย มันเป็นไปได้ไง มาจังหวะนี้ เอาเอ็มันพ่นพิษว่ะเฮ้ยเอ็มันพ่นพิษอะไรวะ ให้ตีหนูกันดิ เอาหนู หนู เอ เอฟ เค เฉย ไล่ ไล่งูตีหนู ไล่งูตีหนู ตีหนู เรียบร้อย โอ้ตีคน เอ เอฟ เค ไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องทำนะ เฮ้ย ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ด้วย ไม่ให้ผลไม้ด้วย โอ้ย ปล่อย ปล่อย ปล่อยครับ ปล่อยดีกว่า ขอรุด ขอรุด อ่า ยืนเต้นนะ เป็นเพื่อน เฮ้ย โอ้โห เอ้า เราไม่ตี พันธมิตรกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนอะ เมตาลดคูลดาว มาครับ รอบที่สาม มีรถรางมาด้วย เดี๋ยวขับเอง โชว์ skill คันขับแบบขั้นเทพ โอเคครับ ตอนนี้ทำการสแกนหาศัตรูดีกว่าครับ หามาดีกว่า เจอละ เจอละ นี่ไง มาซามิล่า มาดิ ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย สามที ควง อือหือซามิล่าอันติไม่แรงเลยสวัสดีรักฮัลโหล bro ฮัลโหล bro how are you มาดิเฮ้ย แฟดเลยเหรอแฟดก็ไม่รอดหรอกแฟดก็ไม่รอดโดนตามไง เดี๋ยวแจ็คไข่ลด cooldown ไป เฮ้ยโอ้โหทีม โชแกตทำได้ let's go เกือบละเกือบละ เกือบละ ได้อยู่ Trinity Force ลด cooldown ติดตามต่อรอบที่สี่โอ้โหที่นั่งคนขับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ เป็นโชแกตจะได้ขับแทนเฮ้ย ไปด้วย เฮ้ยไม่ชนนะ แปลกๆนะ ตีนี้ตีนี้เน้นไฮนี่คนขับไม่ค่อยแบบทำไปกับขี่ไง แป๊บนึงขอตีก่อนมันรีบยังไงมาดิ มาดิวัว เฮ้ยวัวมานี่เลย เฮ้ยเบลกอดเบลกอดเรียบร้อยอืมเรียบร้อยปลาหมึกอวกาศแห้งเรียบร้อย ไอ้วัวมานี่โอ้โหชนไงไม่ให้ตีผลไม้ มานี่เลยมานี่เลย อืมไอ้วัวไอ้วัว ไอ้วัวแบบ เน้นหานะไอ้วัวเนี่ยไอ้วัวเน้นหานะ มาดิเฮ้ย โหชนอ๋อเรียบร้อยโชแกตออกนอกวง มานี่ควง เฮ้ยแฟดมาเลยเหรอตีหนีโดดคนเดียวเท่าไหร่ จะทิ้งเพื่อนเท่าไหร่เมื่อกี้ เอามาดิวัว ควง โอ้ โห วงช่างร้อนแรง ไปไหนละ นี่เลย อืมเรียบร้อยไอ้ตีนี้เน้นหาบอกเลย มีการแปลกๆมาครับผมก็ไม่รู้ไหนดีนี่แล้วกัน มาต่อรอบที่ห้าเน้นใส่นัวคนขับรถจะขับได้หรือไม่รอบนี้ โอเคตีผมคือ ไม่ทำไปกับขี่ทั้งตีอืม เปิดเลย ไม่ต้องขับรถมาละ รถลงรถล่างไปเถอะมาเปิดมันก่อนเลยซามิล่าโครวงไง หนึ่งตัว หายไปเลยมากแฟดโอ้โหแฟดตีฟุตไอ้น้อง ไอ้น้องไม่ขนามือ เรียบร้อย โอ้โหอย่างเร็ว ไม่ถึงสิบวิอ่ะตีนี้เก็บไปหมดแล้วอ่ะโหดจัด บอกคำเดียวว่าโหดจัด ต่อไปครับโชจิน มารอบที่หกเห็นรถแล้วเป็นท้อรอบนี้ขึ้นอีกเหรอ ขับวะขับแล้วไปด้วยเลย อยู่ด้วยกันไปด้วยไกลอ้าวชนชนอีกแล้ว ไม่รู้เปิดแล้วไอ้งูไอ้งูไปแล้วเฮ้ยมาดิทวิต มาดิทวิต เอ้ยเรียบร้อยเร็วโอ้เร็วเกิน ไม่ถึงสิบวิอ่ะ ขอนานกว่านี้ได้ไหม มีไอเทมนี้พระเจ้าก็เอาไม่ลง มารอบที่เจ็ดรอบนี้ ขับเลยโชแกต ไม่ต้องห่วง ประกันมี ชนโอ้โหชนซามิล่าเรียบร้อย โอ้โหไม่หือไม่ปลือโอ้โหตายเร็วไปตายเร็วไป นี่ตายเร็วไปตายภายในหนึ่งวิ หนึ่งวินาทีเท่านั้น เอาไปไหนอะรัก หนีไปไหนอะ กลับมาก่อน เอาเฮ้ย โอ้โหตายเร็วไปทีนี้ตายเร็วไป โอ้นี่มันการอะไรเนี่ยแปลกๆเอาเลยแล้วกัน มารอบที่แปด ขอนานๆหน่อยสองรอบเมื่อกี้ไม่ตึงเลย อืมรถคันแบบ อย่างใหญ่อย่างรถสิบล้อ โอเครถชนครับ รถชนอีกแล้วไปมาดิไปไหน อะไรแวบๆ อ้าวเอาทำอะไรอ่ะหืมทำอะไรอ่ะ คุยด้วยดิเฮ้ยไอ้โดนงูฉก เฮ้ยงูมันฉกว่ะมันแรงมันแรงมาดิอือโอ้ไปแล้วครับจังหวะนี้ หายงูฉกตาย เลยโชแกต บิ๊กบอส แฟด อุ้ม สายตาทำอะไรเนี่ย ตีไปโดนดิโอ้โห โดน ลองงูฉกตาย มาพาสเตอร์กันงูฉกมา โอเคครับมารอบที่เก้าต่อไป เอาเฮ้ยรอบที่เก้าไม่ได้ลง ไม่ได้ลงรอบที่เก้าแล้วก็มาเชียร์ดีกว่าครับครับผมเชียร์ตีไอวัวครับวัวชมพูครับมันฮาดิ อืมเอาดิ ไอวัวไป อืมไอวัว ไอวัวตีตีวัวไปแล้ว ไอวัวคนเดียว เอ้ยยกไป อืมหนึ่งตัวครับไอหนูตาย เดี๋ยววัวกับงูโอ้โห งูกินวัวเหรอโอ้โหงูกินวัวไปแล้วครับจังหวะนี้ อะไรครับแชทโคตรเดือดครับตอนนี้ แชทโคตรเดือด สมกับเป็น League of Legends จริงๆ เอาล่ะต่อไปก็เตรียมของ ซื้อเกาะเรียบร้อย อืมจัดของ ขาดยาหนึ่งขวด ขวดเลยสองขวด มั่นใจครับมั่นใจ เงินลดละ อือฮึ นี่ กดเหรียญ ท้าทายผู้จริงผู้เข้าแข่งขัน มาแล้วครับเกมที่สิบ เกมตัดสินหรือเปล่า ไอ้งู ไอ้งูมันอยู่คนเดียวไอ้หนูไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวให้โชแกตใจเย็นตียาก่อน โอ้โหมันไม่เย็นอะดิ โชแกตไม่เย็นโอ้มันไปแล้วอะเฮ้ยทำอะไรอะเฮ้ยโอ้โชแกต หนูยิงยับเลย มาตีงู เฮ้ยมันโดนตัน กดโล่เลยกดกอเลยเฮ้ย มาดิ ควางหลบพัดหลบอืม โอเคครับ เกมก็อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย โอเคมีอะไรให้เอาบ้างเนี่ยการ์ดทีนี้ โอ้โหแต่ละอันคือแบบ ไม่ดีสักอัน อ่ะพลังชีวิตไป เอาพลังชีวิตมาเลย ของ วิเกาะ ขาดเลย ผมว่านะไม่ต้องใช้ขายทิ้งไปต่อให้ ต่อให้เลยเมื่อกี้เมื่อกี้แบบผิดพลาดนิดหน่อยเมื่อกี้ต้องเอาหนูก่อน ต่อให้เลยขายของทิ้งเลย รอบสุดท้ายมันจะขับรถเอง เชื่อมือเชื่อมือได้เลย เชื่อมือได้ เฮ้ยโอ้โห ผมมันแบบ แพ้ทางนี่ว่าแบบเนี้ยแบบแพ้ทางติดกำแพงอะ ตียาก่อนเลยไม่ให้ใครตี มาดิ แล้วจริงก็เข้ามาเน้นขู่ครับเน้นขู่ไม่เน้นบวก ดักอะไรไอ้ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูไปไหนไม่เห็นไม่เห็น เชิงเชิงไว้ก่อน ให้เข้ามาใกล้โชกัดเข้าแล้วไป มาครับจังหวะนี้ไอ้หนูเอ้ยอะไรแฟดทำไม โดดเข้าโดดเข้าควง เรียบร้อยเอ้ย จัดการไหว ไหว อือหือ เป็นไปตามแผนครับ ขนาดขายของทิ้งนะเนี่ย